แอนแอนแอนมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Kaeเก๋ Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวกับเมนูสุดแสนจะอร่อยนะคะ พาเพื่อนๆมากินหอยกันนะคะสำหรับคนที่ชอบกินหอยนะคะ มาเลยค่ะ หอยตัวใหญ่ๆอวบๆเลยนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ <laughs> หอยนี่ซื้อมาจากตลาดนะคะ 1 กิโลนะคะ 1 ถุงนะคะ ใหญ่ๆเลยค่ะ อวบๆใหญ่ๆเลยนะคะ มาค่ะ เรามาทำการผัดหอยกันนะคะ วันนี้เมนู ผัดเผ็ดหอยแมลงภู่นะคะ ไปค่ะ เราไปลงมือค่ะ เข้าครัวกันเลยนะคะ นี่นะคะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นหอยนะคะ หอยที่เขาทำสำเร็จรูปแล้วนะคะ หอยแห้ง <laughs> นี่นะคะ ไม่ใช่หอยสดนะคะ อันนี้หอยแห้งนะคะ เขาใส่ถุงแพ็คไว้อย่างดีเลยค่ะ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ตัวใหญ่ๆ แน่นๆ เนื้อแบบฉ่ำๆเลยนะคะ แล้วก็มะเขือนะคะ วันนี้เราจะขอใส่มะเขือเปราะสัก 6-7 ลูกนะคะ นี่นะคะ เอาน้ำใส่กะละมัง แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ประมาณ 1 ช้อนนะคะ เพื่อที่จะแช่มะเขือนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นมะเขือกันก่อนนะคะ มะเขือเปราะนะคะ ใส่ไม่เยอะนะคะ ใส่เป็นพิธีนะคะ มะเขือมันเหลืออยู่ในตู้เย็น กลัวมันไว้นานแล้วมันจะไม่ดีนะคะ นี่ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะไส้ดำแล้ว <laughs> ไส้ดำนะเพื่อนๆ เข้าใจไหมคะคำว่าไส้ดำ <laughs> ก็คือเม็ดมันจะดำนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะดำนิดนึงนะคะ ถ้าไว้นานกว่านี้ก็คือดำไม่น่ากินเลยนะคะ อันนี้ก็ยังพอก้อมแกล้มไปได้ <laughs> ถ้าขาวๆนะ มันก็จะเป็นแบบสวยงามซื้อมาใหม่ๆแบบเนี่ยขาวๆอย่างเงี้ย บางลูกมันก็เป็น บางลูกมันก็เป็นเม็ดมันจะดำนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็หั่นมะเขือแช่น้ำเกลือไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้ยางมะเขือมันออกนะคะ เสร็จแล้วนี่นะคะ ขยำขยำ <laughs> แช่ไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ มาค่ะ เราก็จะมาตำในส่วนของพริกนะคะ พริกผัดเผ็ดนะคะ ก็จะมีไม่ยากเลยนะคะ ก็จะมีกระเทียมกับพริกแค่นั้นเอง แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงเพื่อให้ตำได้สะดวกนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักพักใส่ถ้วยไว้นะคะตำละเอียดแค่ไหนหรือจะหยาบแค่ไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ มันคือใช้ได้หมดอะค่ะ ไม่ต้องทริคตายตัวต้องขนาดแบบละเอียดขนาดนั้นขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่นะคะ ตามสไตล์เพื่อนๆเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ก็ครบแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีหอยแมลงภู่นะคะ 1 กิโลนะคะ ใบโหระพานะคะ นี่นะคะ 1 ถ้วยนะคะ แล้วก็มะเขือเปราะหั่นนะคะ 1 จานนะคะ ซอสหอยนางรมนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็พริกกระเทียมที่ตำไว้นะคะ ไปค่ะ เราก็จะไปทำการลวก อันนี้คือต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ลวกหอยทิ้งน้ำทิ้งไปก่อนนะคะ นี่นะคะทำความสะอาดหอยนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ มันอาจจะมีกลิ่นนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เวลาซื้อมาเราก็ต้องมาทำความสะอาดล้างหอยให้สะอาดนะคะ ดูสิคะ ตัวใหญ่น่ากินมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เทน้ำทิ้งนะคะ พักใส่จานไว้ก่อนนะคะ มาค่ะ เราไปตั้งกระทะนะคะ ผัดพริกกันก่อนนะคะ สำหรับบ้านเก๋ๆนะคะ ก็จะลงพรีเมียร์นะคะ จันทร์พุธศุกร์นะคะ เวลา 14.30 น.นะคะ หากเพื่อนๆว่างนะคะ แวะเวียนมาให้กำลังใจบ้าน Kaeเก๋ Channel นะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปนะคะ จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ในระหว่างการชมคลิปนะคะ หากว่าบ้าน Kaeเก๋ Channel นะคะ พูดจาไม่สุภาพหรือไม่ไพเราะอะไรยังไง ไม่ถูกต้องนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็ผัดพริกได้ที่แล้วนะคะ หอมหอมนะคะ เราก็จะใส่ซอสหอยนางรมนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ นี่นะคะ โคเรโคเร โอ้ยหอมน่ากินมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะก็คือน้ำตาลนะคะ นี่นะคะ 1 ช้อนนะคะ ใส่ลงไปเลย ส่วนใหญ่ก็จะใช้ประมาณ 1 ช้อนนะคะ อร่อยอร่อยพอดีกับที่เราต้องการเลยนะคะ นะคะ เรามาชิมกันค่ะ โอเคเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ผัดอีกสักนิดนึงนะคะ ให้มันหอมๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่มะเขือเปราะที่เราหั่นแช่น้ำเกลือไว้นะคะ นี่นะคะ ใช้ไฟค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ แล้วก็โคเรโคเรให้มะเขือมันสุกก่อนนะคะ เพราะว่ามะเขือมันสุกยากนะคะ หอยอ่ะ แป๊บเดียวมันก็สุกแล้วค่ะ <laughs> นี่นะคะ ถ้ามะเขือสุกเนี่ยจะอร่อยนะคะ มันจะไม่ดำด้วยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวลองมาชิมอีกทีนะคะ โอ้ย รสชาติตามที่เราต้องการเลยนะคะ ไม่เปลี่ยนเลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ นี่นะคะ หลังจากเราผัดมาสักพักหนึ่งนะคะ มะเขือสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่หอยแมงภู่นะคะ นี่นะคะ 1 จานใหญ่ๆเลยค่ะ โอ้ย น่ากินมากๆเลยค่ะ หอมๆนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ผัดโคเรโคเรนะคะ ให้มันเข้ากันนะคะ ให้เนื้อน้ำแกงนะคะ เข้าไปในหอยนะคะ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ หอมหอมนะคะเพื่อนๆ ตักข้าวรอได้เลยนะคะ <laughs> อร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ ใครสนใจเมนูนี้นะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ วัตถุดิบก็หาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดนะคะ มีขายทั่วไป ไม่ยุ่งยากกับ การเวลานะคะ ไม่ต้องรอตามฤดูกาลนะคะ มีกินได้ทั้งปีนะคะ <laughs> กินได้ทุกวันทั้งปีนะคะ ใครสนใจก็ลองทำกันได้เลยนะคะ ผัดเผ็ดหอยแมลงภู่นะคะ อร่อยอร่อยนะคะ <laughs> นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ใบโหระพานะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ 1 จานใหญ่ๆค่ะ ใส่เยอะก็อร่อยเยอะนะคะ เพื่อนๆ สำหรับคนที่ชอบกินใบโหระพานะคะ เป็นสมุนไพรของดีมีประโยชน์เหมือนกันนะคะ ใบโหระพานะคะ นี่นะคะ ผัดโคเรโคเรคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ไม่ต้องนานนะคะ แล้วก็ไม่ต้องรุนแรงกับหอยนะคะ เพราะหอยมันสุกแล้ว <laughs> นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ พูดไปก็น้ำลายไหลไปนะคะ นี่นะคะ น่ากินจริงๆเลยค่ะ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้เราก็จะพอแล้วนะคะ มาค่ะ เราก็จะมาตักใส่จานนะคะ รอกินได้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ โอ้ย น่ากินมากๆเลยค่ะ ร้อนๆ ใหม่ๆ สดๆ <laughs> หอยอวบๆ ใหญ่ๆ <laughs> สำหรับคนที่ชอบกินหอยนะคะ เน้น วันนี้เราเน้นหอยนะคะ กินหอยอร่อยดีนะคะ นี่นะคะ สำหรับหอยแมลงภู่นี่นะคะ ก็อุดมไปด้วยธาตุเหล็กนะคะ จะช่วยลดน้ำหนักนะคะ เหน็บชา เพราะว่ามันมีวิตามิน B สูงนะคะ ช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกายนะคะ แล้วก็บำรุงสายตานะคะ และอีกมากมายนะคะ เพื่อนๆลองหาชมนะคะ มีทั้งคุณและประโยชน์นะคะ ไปค่ะ เราจะไปตั้งโต๊ะเสิร์ฟกันเลยนะคะ เพื่อนๆ มาค่ะ มากินกันได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ดูสิคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ทำเมนูแสนอร่อยนะคะ ก็คือผัดเผ็ดหอยแมลงภู่นะคะ อร่อยๆมาให้เพื่อนๆได้ลองชิมกันนะคะ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆ และก็ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิป ในบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิป และให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ See you again tomorrow. Bye bye. Bye bye ค่ะ